ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณ แอดโฮโลหนึ่งหกแปดนะครับนะซึ่งเป็นช่องของศาลนาคราชนะครับนะ ต้องขอขอบคุณ นะครับนะท่านที่ได้ร่วมบุญในการ วอลเปเปอร์นะครับนะโคตรรวยและวอลเปเปอร์กุมารไก่ทองนะครับนะ ซึ่ง ยอด หกแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับนะ ซึ่งมีรายชื่อรายนามนะครับนะและธูปมหามงคลด้วยนะครับนะวันนี้ทางศาลนาคราชอาจารย์แห้วในนามตัวแทนศาลนาคราชต้องขอขอบคุณนะครับนะแอดโฮโลมหนึ่งหกแปดนะครับนะ เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับเป็นช่องของศาลนาคราชเลยนะครับนะที่ใช้อยู่นะครับนะ และในปีใหม่นะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับนะจะมีของดีนะครับคอยติดตามนะครับนะและวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณซึ่ง ยันวอลเปเปอร์กุมารไก่ทองเนี่ยถ้าใครที่ได้ไปโหลดไปในมือถือหรือใน ไอแพด นะครับนะหรือจะโหลดปริ้นนะครับนะเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยนะก็จะพาให้เฮงแล้วก็ร่ำรวย
ครับวันนี้อาจารย์แห้วต้องขอขอบคุณนะหากท่านใด ศิษยานุศิษย์รักอาจารย์แห้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์บ้างนะสวัสดีครับ